นี่เอ่อเห็นข้างหน้ามีเขาเรียกว่าเหมือนมีชาวบ้านมาตั้งจุดในการที่จะให้ให้เช่าชุดอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวในอันนี้เกี่ยวกับวัดไหมคะ
อันนี้เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องของ
ของชุมชนฮะ
เป็นเรื่องของชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวแหละ
ใช่ใช่ฮะเป็นเรื่อง
เป็นเรียกว่าวัดกับวัดกับชุมชนอยู่ด้วยกัน
อ่า ใช่ฮะใช่
นะคะ
วัดกับชุมชนอยู่ด้วยกันก็ในเมื่อชุมชนชาวบ้านเขาก็อยากมีรายได้ก็มาขายของบ้างอ่ามาให้เช่าชุดแต่งบ้างเพื่อถ่ายรูปอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นรายได้ของชุมชนซึ่งก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับวัดไม่ได้เกี่ยวกับวัดฮะ
ไม่ ทางวัดมีมีข้อห้ามอะไรบ้างไหมคะ เช่น
ข้อ
เช่นสมมติว่าแต่งกายแล้วเข้ามาที่วิหารอันนี้สามารถถ่ายรูปได้
ก็คือหมายความว่า คือวัดต้นเกวียนเนี่ยเป็นวัดที่มีการมาท่องเที่ยวมีการถ่ายรูปเยอะภาพพรีเวดดิ้งภาพแต่งงานก็เยอะ
อืม อืมค่ะ
อ่าฉะนั้น เมื่อก่อนยังไม่มีกฎข้อห้ามก็มีการไปถ่าย บนวิหารคือภาพแต่งงานอ่ะภาพพรีเวดดิ้งแล้วหลังจากนั้นมีการ
อืม ค่ะ ไม่ ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ
อ่ามีการสะท้อนกลับมาว่าเออเป็นวัดเก่าแก่ไปให้ถ่ายภาพ กอดกันบนวิหาร
อืมค่ะ
มันไม่เหมาะสม
ค่ะ
ก็เลยห้ามว่า บนพระวิหารเนี่ยห้ามถ่ายภาพแต่งงานหรือภาพพรีเวดดิ้ง
อืม
ในลักษณะโอบกอด
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นข้างล่างเนี่ย ได้ได้หมดเลยถ้าเป็นข้างล่างนี่นะฮะอ่าแถวบริเวณกำแพงวัดสนามหญ้าอะไรถ่ายได้ทุกมุมเลยแต่ว่าขอสงวนไว้เลือกบนพระวิหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะมีการท้วงติงมาว่ามันไม่เหมาะสม
ค่ะ ท่านคะคิดว่าถ้าคนมาเชียงใหม่วัดนี้ก็ควรเป็นวัดที่ไม่ควรพลาดใช่ไหมคะ ที่จะเดินทางมา
นี้ก็
แล้วแต่โยม
และแล้วแต่โยมฮะว่าจะจะมาหรือไม่มาเพราะว่า คือแต่ละวัดก็มีของดีเนาะ
ค่ะ
แต่ละวัดก็มีชื่อเสียง
ค่ะ
อ่าฉะนั้นก็แล้วแต่โยมว่าจะเลือกวัดไหน
ค่ะ
เช่นไปวัดบ้านนอก
ค่ะ
แถบรอบนอกหรือว่าไปวัดในตัวเมืองอ่าในในวัดใหญ่อ่าวัดพระอารามหลวง
ก็จะได้คนละรูปแบบ
อ่ามันก็มันก็แล้วแต่
ค่ะ
ความความนิยมชมชอบสไตล์ของใครของมัน
ค่ะ ค่ะ
จะไปวัดบ้านนอกเก่าแก่หรือว่าจะไปวัดในเมืองที่มีความเจริญอันนี้ก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะขออนุญาตพระอาจารย์ได้เปิดแมสให้คุณผู้ชมได้ได้รับ เอ่อเห็นหน้าอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอธรรมะสั้นๆที่จะให้กับผู้คนในยุคนี้ที่บางทีมันมีข่าวคราวต่างๆที่อาจจะเกี่ยวกับพระหรือเกี่ยวกับประชาชนทั่วไปที่มีปัญหาค่ะขอธรรมะสั้นๆค่ะ
ก็ ขอให้มีสตินะฮะขอให้มีสติมีปัญญาเวลาการเสพข่าวสารอะไรต่างๆตามสื่อโซเชียลหรือทีวีอะไรต่างๆนี่ก็ขอให้ใช้สติขอให้ใช้ปัญญาในการคิดพิจารณา
ค่ะ
เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราอย่าไปเชื่อสื่อมากเกินไปแต่เราก็ควรจะฟังหูไว้หู
ค่ะ
อ่าคือฟังแล้ว แล้วก็ต้องคิดพิจารณาไม่ใช่ดูดูสื่อดูข่าวแล้วเชื่อไปทั้งหมดอันนี้ก็ไม่ใช่
ค่ะ
ต้องใช้สติและใช้ปัญญาครับ
ค่ะ
ในการพิจารณา
ค่ะ
และชีวิตก็จะไม่ได้หลงผิดนะฮะตามอย่างที่ข่าวปรากฏเนาะไม่ต้องพูดถึงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหม
แล้ว แล้วแต่ แล้วแต่พระอาจารย์นะคะ
ครับ
ก็ตามข่าวที่ปรากฏนะคะ เราก็ต้องมีสติตามที่ท่านพระอาจารย์บอก
ก็ก็นั่นแหละครับอย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะ อ่ากัมมุนาวัตติโลโกนะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
ค่ะ
ทำอะไรก็แล้วแต่ผลกรรมมันจะมันจะตามมานะถ้าเราทำดีผลกรรมดีก็จะตามเรามา
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำผิดพลาดไปอย่างอย่างที่เป็นข่าวไม่ไม่ต้องเอ่ยเอ่ยชื่อเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราทำผิดพลาดไปอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยเห็นไหมตอนนี้กระแสข่าวเป็นยังไง
ค่ะ กรรมติดจรวดเลยค่ะ
อ่ากรรมติดจรวดโอ้โห
ค่ะ
นะไม่ต้องเอ่ยถึงเดี๋ยวจะโดนฟ้อง
ค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่รู้กันอยู่เนาะ
ค่ะ นี่คือท่านเจ้าอาวาสวัดต้นเกวียน
วัดต้นเกวียนต้นเกวียน
วัดต้นเกวียนนะคะ ดิฉันพูดผิดวัดต้นเกวียน
อ่า
ภาษาเหนือแปลว่าอะไรคะ วัดต้นเกวียน
อ่า วัดต้นเกวียนก็คือต้นต้นมะเปียนนั่นแหละ
ต้นมะเกวียนนะคะ ค่ะ กราบนมัสการนะคะ ในความเมตตาในการให้ข้อมูลกับทาง Change into Magazine มากค่ะ นมัสการค่ะ
เจริญพรฮะ
ค่ะ